เห็นไหมขึ้นเหนือลงใต้มันดูออก
ไหน
มันเป็นถนนที่ตรงตามทิศทางเลยเป็นเส้นแนวเลยที่
เออ แล้วถนนบ้านผมที่ว่าไม่ตรงทิศมันยังไงอ่ะ
ท่านดูถนนบ้านท่าน
ดาวเหี้ยเต็มแผนที่ไปหมดเลย
เอียงซ้ายเดี๋ยวมันเอียงขวาเนี่ย
อ่า
มีเอียงซ้ายเอียงขวาด้วย
มันเอียงเป็นตึก
อ่า
พิซซ่าหอพิซซ่าแล้วมั้งเนี่ย
แล้วคือเราขับรถไปก็ดูเข็มทิศไปด้วยเงี้ย
เอาไว้ตอนที่หลงก็พอแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
มึงมีกูรู้ไหมทำไมวะ
คุณวิ่งตอนกลางวันอ่ะคุณอาจจะเดาทางได้อาจจะดู
โอ้โหเฮ้
แสงดูอาทิตย์ได้มันสว่างกลางคืนมันมองอะไรแทบไม่ออกเลยนะ
ย พวกนี้มันแช่พวกในป่าโอ้โห
ก็นี่มันป่าไม่หรอกนี่มันมีแต่สวนทั้งนั้นเลย
โอ้โห
เปิดไฟได้ไหมเข็มทิศเนี่ย
กลางคืนคุณลองไปวิ่งดู
ไม่แผงหน้าจอเปิดไฟได้ไหมเข็มทิศเนี่ย
มันเปิดได้อยู่แล้วเอาหน้าจอไอ้รุ่นนี้ไม่มี
เอาแล้ว
ผมเอาแค่ถูก
ก็คุณบอกกลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็นทางแล้วคุณจะดูเข็มทิศยังไงมัน
ๆมันเรือง มันนี่มันดูแสงอยู่แล้ว
ก้มมองไอ้เหี้ยเนี่ยรถชนก่อน
เยอะ
เดี๋ยวขับรถอยู่
<laughs>
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแค่มองไปที่เข็มชี้ทิศเหนือก็พอแล้วนี่สีแดงเนี่ย
ไม่ใช่คันเร่งต้องอยู่ฝั่งนี้ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนอันใหม่เอามาเปลี่ยนไหม
คือมุ่งไปทางเหนืออย่างเดียว
ไม่มอง ดูทิศเหนือไว้เป็นหลักแค่นี้ก็จำทิศได้แล้ว
ถ้าลูกค้าอยู่ทิศ8 นาฬิกาทำไงมองยังไง ถ้าเข็มแดงไปทางเหนือเนี่ย
ถ้าเป็นเลข8ก็ไปทางนี้ไง ทิศทางตรงก็คือไปทางเลข8 นาฬิกา
โลครับผมมาทาง9 นาฬิกา ลูกค้าอยู่ทางกี้
ค้างเลยแบบ
จะรู้
แล้วท่านจะถ่ายวิดีโอจะถ่ายไปลงที่ไหนนะ
ผมชอบมากเลยผมชอบท่านมากเลยเนี่ย
มันยังไม่เป็นหลักการเท่าไหร่หรอก
ผมชอบท่านมากเลยแม่งเมื่อกี้แม่งยิงไฟได้เลยใช่ไหม
ยิงไป
ถึงแล้วครับพี่
ไม่คือแต่เป็นลูกปลาแตก
แต่
ออกมาให้แก
ยิงไฟเนี่ยมันจะสะท้อนแสง
ออกมา
ออกมาไอ้แก่ไหน
รู้ไหม
ฉายไฟบนชั้น 2อ่ะออกมาให้แก
รู้ไหมเหมือนใคร เหมือนใครไหม กล้วยแก่ยี่ กล้วยแก่ อะไร
ที่ตัว
โอ้ยกู
สไตล์เงี้ย
มันไม่เกี่ยวผม
นาฬิกาสองเรือน แม่งข้างขวามีเข็มทิศอีก
ไอ้เหี้ยก็เลยขับรถเนี่ยอยู่เงี้ย เอ้ยลูกค้าอยู่ที่ไหนครับผม
ถ้าวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยพอเข้าใจแม่งวิ่งในกรุงเทพใช้เข็มทิศ
ไม่ใช่ในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ผมออกนอกเมืองทุกวันแล้วผมไม่ได้เข้าเมืองเลยนะ
ก็คือ ปริมณฑล
เดี๋ยวนะถ้าท่านอยู่ในต่างจังหวัด
ก็บ้านท่านนี่ไง เนี่ยก็ผมบอกอยู่ว่าซื้อมาเพราะ
คุณอยู่ใน
บ้าน
เพื่อท่าน
ป่า
กูเข้าบางกรวยปุ๊บบอกนนทบุรีเลย
ก็ใช่ไงตอน
นนทบุรี
ต้องเปิดเข็มทิศเลยพอเข้าบางกรวยเลี้ยวเข้าบางกรวยปุ๊บเปิดเข็มทิศเลย
นนทบุรี ไม่ถึงขนาดนั้นให้มันเข้าไปในเขตสวนกันเสียเนี่ย
ตัวเป็นตัวคิด
ผ่านราชพฤกษ์ไปเนี่ยเห็นไหม พอมันเข้าไปในเขตเนี่ยมันก็เอียงแล้วนะถนนน่ะ
เปิดได้ผ่านแล้ว
ดูไม่ต้องพูดถึงเลยออกไปยันศาลายาเนี่ยบางใหญ่เนี่ย
บ้าเรารู้ทั่วกรุงเทพแล้ว
แล้วนี่มันกรุงเทพที่ไหนนี่มันนนท์ไง
นนทบุรีด้วยนะ
นนทบุรีด้วย
ดาวขายทุเรียน
เรียนด้วย
นนทบุรีด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเฮียอะไรใส่เซอร์ไพรส์กูอีก
มีอะไรก็มีแต่กางเกงขาดนี่ที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย
อันนี้เก่ง
เปิดมาแม่งเจอรองเท้าบูท
เจอแต่เราพูด
สักพักเจอแม่งวัดไฟกันความแข่งความยาวกูต้องมาเจอเข็มทิศอีก
เดี๋ยวดูความยาว
ผมยังเจอจากคุณอีกในวันนี้
แข่งอะไรอีก
หมดมุกยังเนี่ยวันนี้
มีอะไรเรามุกผมนี่มันแค่ของติดตัวทำงานนี่
โอ้ถือเงินแม่งเป็นฟ่อนเลย
เอาเก็บดิเพื่อนจะบ้าเนี่ยต้องหัวนี่
ดูดิวิ่งงานดิ
จัด
วิ่งงานก็2กล่องเข้าไปแล้วเลย
สองกล่อง
<laughs> กล่องเดียวแม่งก็ไม่อยู่
เอาไว้ไปใส่ของตัวเองกินเหล้า
ไอ้เหี้ยเอา เนี่ย เปิดยูบ็อกมาแม่งมีรองเท้าบูทอยู่เลยโอ้เหลือเชื่อเลย รองเท้าบูทไม่ว่าเหี้ยมีตะขาบ
คุณไม่ได้ทำงานเยอะเท่าผมอาจจะเจอไม่เยอะไม่ใช่
นี่ เขาพาตะขาบวิ่งงานไปด้วยดูดิ
ตื่นกันได้มัน
อืม
เออ
ของจริงเลยอ่ะ
พาตะขาบวิ่งงานไปด้วยอ่ะ
นับถือเรา
ปล่อยตรงนั้นเนาะ
ปล่อยให้มันนอนนิ่งๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปปล่อย
บอกให้ไป
วันนี้มารอคิวตีน้อยครับ
บางทีเราก็จะใช้แผนสำรองตั้งแต่แรกคือเอาไอ้เนี่ยไปปล่อยที่กลางเลย
สิ้นปี นี่เข้าเช้าวันที่26แล้วนะ26ธันวา ปี67รอคิวตีน้อย โอเคประมาณนี้ขำๆ
ปล่อย